โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่อง โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ ในระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ธนิตาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกับ teacher แล้วหรือยังคะ Are you ready? Yes, we are ready. เด็กๆต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ teacher มี conversation มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ teacher จะถามเด็กๆว่า Who is your best friend? หมายถึงเพื่อนที่ดีที่สุดของเด็กๆ คือใครคะ เด็กๆก็จะตอบ teacher ว่า My best friend is สิริปภา My best friend is Cinderella. My best friend is Batman. เรามาลับสมองกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ teacher มีรูปภาพสวยๆ มาอวดเด็กๆด้วยนะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างนะคะ วันนี้ teacher ให้เด็กๆ เขียนชื่อสัตว์ พร้อมกับวาดภาพประกอบ เอ๊ะมีสัตว์กี่ชนิดคะเด็กๆ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อ teacher นะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ Are you ready? Yes, we are ready. ก่อนอื่น teacher ขอเช็คชื่อก่อนเลยนะคะ เอ๊มากันครบทุกห้องไหมเอ่ย เด็กๆช่วย teacher ตอบด้วยค่ะ อุ๊ย มีคนตอบ teacher ด้วย เก่งมากค่ะเด็กๆ มากันครบแล้ว ให้เด็กๆหยิบหนังสือดรุณขึ้นมาเลยค่ะ แล้ว open ไปที่เพจ 22 ค่ะ บทที่ 13 ค่ะ บทบททออีทีไม้เอกที่ เลข 13 ไทย บทที่ 13 อักษรต่ำ 14 ตัว ผันด้วยไม้เอก คอควาย ไม้เอก งองู ไม้เอก ชอช้าง ไม้เอก ซอโซ่ ไม้เอก ทอทหาร ไม้เอก นอหนู ไม้เอก พอพาน ไม้เอก ฟอฟัน ไม้เอก มอม้า ไม้เอก ยอยักษ์ ไม้เอก รอเรือ ไม้เอก ลอลิง ไม้เอก วอแหวน ไม้เอก แล้วก็ฮอนกฮูก ไม้เอกค่ะเด็กๆ เอ ทอ อา เทา ไม้เอก เท่า อีกครั้งค่ะ เอ ทอ อา เทา ไม้เอก เท่า พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ อีกครั้งค่ะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ วอ อา วา ไม้เอก ว่า อีกครั้งค่ะ วอ อา วา ไม้เอก ว่า ชอ อือ อ ชื่อ ไม้เอก ชื่อ ชอ อือ อ ชื่อ ไม้เอก ชื่อ แอ มอ แม ไม้เอก แม่ อีกครั้งค่ะ แอ มอ แม ไม้เอก แม่ เอ ลอ อา เลา ไม้เอก เล่า อีกครั้งค่ะ เอ ลอ อา เลา ไม้เอก เล่า ยอ อ ยอ ไม้เอก ย่อ อีกครั้งค่ะ ยอ อ ยอ ไม้เอก ย่อ เอ ชอ อา เชา ไม้เอก เช่า อีกครั้งค่ะ เอ ชอ อา เชา ไม้เอก เช่า ไม้มลายลอไลไม้เอกไล่ อีกครั้งค่ะ ไม้มลายลอไลไม้เอกไล่ แอ นอ แน ไม้เอก แน่ อีกครั้งค่ะ แอ นอ แน ไม้เอก แน่ เอ นอ อา เนา ไม้เอก เน่า อีกครั้งค่ะ เอ นอ อา เนา ไม้เอก เน่า ทอ อี ที ไม้เอก ที่ อีกครั้งค่ะ ทอ อี ที ไม้เอก ที่ คอ อู คู ไม้เอก คู่ อีกครั้งค่ะ คอ อู คู ไม้เอก คู่ ลอ อ ลอ ไม้เอก ล่อ อีกครั้งค่ะ ลอ อ ลอ ไม้เอก ล่อ แอ ชอ แช ไม้เอก แช่ อีกครั้งค่ะ แอ ชอ แช ไม้เอก แช่ คอ อา คา ไม้เอก ค่า อีกครั้งค่ะ คอ อา คา ไม้เอก ค่า ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า อีกครั้งค่ะ ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า พอ อี พี ไม้เอก พี่ อีกครั้งค่ะ พอ อี พี ไม้เอก พี่ แอ รอ แร ไม้เอก แร่ อีกครั้งค่ะ แอ รอ แร ไม้เอก แร่ โอ งอ โง ไม้เอก โง่ อีกครั้งค่ะ โอ งอ โง ไม้เอก โง่ ซอ อู ซู ไม้เอก สู้ ซอ อา ซา ไม้เอก ซ่า สู้ ซ่า ไม้มลายมอไมไม้เอกไม่ ไม้ม้วนชอชัยไม้เอกใช่ ไม่ใช่ โอ งอ โง ไม้เอกโง่ เอ งอ อา เงา ไม้เอกเง่า โง่เง่า รออำรำไม้เอกร่ำ ไม้มลายรอไร ร่ำไร ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า รออำรำไม้เอกร่ำ ไม้มลายปอไป ร่ำไป พออพอไม้เอกพ่อ แอมอแมไม้เอกแม่ พ่อแม่ ไม้มลายมอไมไม้เอกไม่ มออีมี ไม่มี เอ ทออาเทาไม้เอกเท่า ไม้มลายรอไร เท่าไร ไม้มลายมอไม้ไม่เอกไม่ ไม้มลายดอใดไม่โทได้ ไม่ได้ ไม้มลายรอไรไม่เอกไร่ นออานา ไรนา ไม้มลายมอไม้ไม่เอกไม่ เอออาเอา ไม่เอา ทำไร่ไถนา มีกำไร ไม่ทำที่พ่อแม่ให้ทำก็ไม่ดี ผู้ใดซื่อก็ให้ซื่อต่อ ผู้ใดงอก็ให้ดูแง่ จะหาผู้ที่ใจดีเท่าใจแม่ก็ไม่มี เจ้าชื่ออะไร ว่าไปที Teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า จงจับคู่คำกับรูปภาพ Number one ข้อที่1 Teacher ให้คำว่าอะไรคะ งูเห่า Number two ข้อที่2 Teacher ให้คำว่าอะไรคะ ลำไย Number three ข้อที่3 Teacher ให้คำว่าอะไรคะ ปู่ย่า Number four ข้อที่4 Teacher ให้คำว่าอะไรคะ ไรนา Number five ข้อที่5 Teacher ให้คำว่า พ่อแม่ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับรูปภาพด้านขวามือนะคะ แล้วมาส่ง Teacher นะ เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ